Diana and Roma. Family.
เฟรเชียอ้ำอ้ำนี่นะงำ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 เฟรเชีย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  เฟรเชียไม่มี เฟรเชียเฟรเชียอยู่ไหนนะฮะ
ฮะ โอลิเวอร์เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เฟรเชียหายอ่ะ
เฟรเชียหายไปงั้นเหรอ
ใช่ไม่เจอเลย
โอ้ไม่นะไปหาเฟรเชียกันดีกว่าจ้ะ
ได้เลยไปกันเลยดีกว่า
แม่รู้แล้วล่ะแมวเขาชอบริบบิ้นแบบนี้ เย้ อะฮะคุณแม่เก่งมากเลยครับงั้นมาทำริบบิ้นให้เฟเชียกันหน่อยดีกว่านะอือหือมาทำกันเลยเย้
ว้าว
เสร็จแล้วครับสวัสดีจ้า มีใครอยู่ข้างในนี้นะเฟเชียหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ
อดัมนี่หนูเองเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับว้า
ว้าว
ว เจ๋ง
สวัสดีครับ
ผมไปก่อนนะ
ทาดาดา
อู
มาหาวิธีอื่นในการตามหาเฟเชียกันดีกว่าจ้ะหรือจะเป็นไหมพรมเย้
้
ไอเดียนั้นก็เจ๋งอยู่นะน้องแมวเขาชอบมากเลยล่ะเย้ <laughs> เฟเชียเฟเชียเธอหายไปไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สีฟ้า
ฮะเย้
แล้วก็สีชมพู
ท่าทางผมจะติดแล้วล่ะ
อุ๊ปส์มามาหนูช่วยอือ ยาฮ
เย้
ู
เฟเชียไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกมาลองใช้วิธีอื่นดีกว่าโอเค
โอเค ไม่เห็นจะ work เลยล่ะ
มาลองอุโมงค์กันหน่อยดีกว่า เย้
ยาฮู เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลย
ของเล่นของน้องแมว ว้าว
ทุกคนไปซ่อนกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
โอเคครับคุณแม่
ฮะ เฟรเชียอย่างนั้นเหรอเร็วเข้ามานี่เร็ว ฮะอืม <laughs>
สวัสดีครับ
หวัดดีอดัมอีกแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วเฟเชียอยู่ไหนกันนะงั้นไปหากันต่อเลยดีกว่าจ้ะ
ใช่
กล่องเนี้ยมันเจ๋งมากเลยนะ
เย้
ใช่พวกเรามาสร้างบ้านให้เฟเชียหน่อยดีกว่า
ไปกันเลย ว้าว
เจ๋งมากเลยล่ะ
ระบายสี <laughs> สีชมพูก็แล้วกัน
ลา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 
เรียบร้อย
แค่นี้บ้านก็เสร็จแล้วล่ะ
ใช่
งั้นเราไปซ่อนกันดีกว่าเฟเชียจะได้ไม่กลัวไงเย้ ฮะ เฟลเชีย เย้อ่าฮะ
สวัสดีครับ
อดัมอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องหาวิธีอื่นในการตามหาเฟเชียกันแล้วล่ะ โอ้
สวัสดีจ้าทำไมพวกหนูดูเศร้าจังเลยอ่ะ
เฟลเชียเธอหายไปนะคะ
เธอก็อยู่นี่ไง พวกเราเพิ่งจะไปซาลอนกันมาน่ะ
เฟลเชีย เย้
ว้าว
โอ้
ฮะ
ดูเหมือนว่าพวกเราจะมาถึงฟาร์มกันแล้วล่ะ
เย้
ไปกันเลย
สวัสดี
สวัสดีครับไปกันเลยดีกว่านะ กวาง เย้
ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ แอปเปิ้ล ว้าว
งำงำ
อุ๊ฟ
โอ้
บายบาย
ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ
ว้าว บ๊ายบาย ปี๊บปี๊บ
มานี่เร็วโอลิเวอร์เร็วเข้า
โอ้
สวัสดีจ้า
ว้าว
อุ๊ยอดัมดูนี่สิจ๊ะ
บัคคารี
เย้
นี่ โอ้ ว้าวกะหล่ำปลี
เย้
ปี๊บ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 
ดูนี่สิ
ข้าวโพดอู้
อืมอืมยำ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 
ยัมมี่ยัมมี่
เยี่ยมไปเลยล่ะ
ใช่แล้ว ดูนี่สิ
นี่มันแพ้นี่นา
ว้าวฉันอยากกินมากเลย
เจ๋งไปเลยล่ะ
<laughs>
เรียบร้อย
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย นี่มันใครกันเนี่ย
เจ้าหมาตัวน้อย
ใช่แล้วล่ะ เขานิสัยดีมากเลย
อะฮะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ยี่ฮ่า
<laughs> ไหนมาแปะมือกันหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยบายบาย
ไว้เจอกันนะจ๊ะเจ้าหมาน้อย
ว้าวงำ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 กระต่ายสวัสดี
น่ารักมากเลยล่ะ <laughs> หิวใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ หนูตะเภา ไปกันเลย
เย้
ลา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  ว้าว ดูนั่นสิจ๊ะ มะเขือเทศ อืม ใช่แล้วล่ะ
แตงกวาอร่อยแน่เลยล่ะร้อนมากเลยล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย
ปี๊บปี๊บ ไก่ เจ๋งไปเลย มากินนี่สิ <laughs>
มานี่เร็วโอลิเวอร์
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบาย
<laughs> วัว
ขอบคุณนะ
<laughs> เย้ เจ๋งไปเลย ลาก่อนจ้า